สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิวปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัตินะครับ กระบอกนี้ไม่ใช่ปืนของผมนะครับ ผมยืมเจ้าของมา เป็น CZ 92 นะครับ หรือว่า CZ 92 ตัวนี้เป็นขนาด 6.35 มิลลิเมตรหรือว่า .25 Automatic Browning นะครับ กล่องเป็นกล่องพลาสติกแข็งสีดำคล้ายๆกล่องแว่นตานะครับ หรือว่ากล่องอุปกรณ์บางอย่าง ราคาจำหน่ายปืนทั่วๆไปเนี่ย ถ้าผม จำไม่ผิด หรือว่าข้อมูลไม่ผิดพลาดเนี่ย น่าจะอยู่ที่ประมาณ 65,000 ถึง 70,000 นะครับ ตอนนี้ แต่ตัวเนี้ยผมไม่ทราบราคาจริงๆว่าเจ้าของซื้อมา ราคาเท่าไหร่นะครับ แต่เป็นปืนที่สภาพยังดีอยู่เลยนะครับ ดูเหมือนจะยังไม่ได้ยิงซะด้วยซ้ำ ในกล่องที่มีมานะครับ จะมีแมกกาซีน 2 ตัว 1 ตัวอยู่ในปืนอีกตัว 1 ตัวอยู่ข้างนอก อุปกรณ์ทำความสะอาดลำกล้องนะครับ แล้วก็คู่มือ เรามาดูกันที่ตัวอุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ในนี้จะมีแมกกาซีนจำนวน 2 ตัวด้วยกัน ซึ่ง 2 ตัวนี้จะเป็นแมกกาซีน single stack หรือว่าแถวเดียวนะครับ มี ผิว เป็น blue สีดำๆแบบนี้นะครับ เงาๆ แล้วก็จะมีรูบอกจำนวนกระสุนที่บรรจุอยู่ในแมกกาซีนนะครับ อันนี้จะมีบอกไว้ทั้งหมด 6 รูด้วยกัน ก็คิดว่าน่าจะเป็น ความจุประมาณ 7 นัดหรือว่ายังไงนะครับ ส่วน butt plate หรือว่าส้นแมกกาซีนเนี่ยทำด้วยโพลิเมอร์สีดำแบบนี้นะครับ เท่ากันนะ จุเท่ากันทั้งคู่เลยนะครับ ทั้ง 2 ตัว ปืนตัวนี้จะมีระบบนิรภัยเป็น Magazine Safety ก็คือเมื่อเราถอดแมกกาซีนออกจากตัวปืนนะครับ ปืนจะไม่สามารถทำการยิงได้เลยนะครับ ก็คือ เป็นระบบนิรภัยที่ปืนตัวนี้มี แล้วก็ไม่มีระบบนิรภัยอื่นให้บริหารแล้วนะครับ ไม่มี safe ให้บริหาร ไม่มีระบบล็อกอะไรทั้งนั้นนะครับ มีแค่ Magazine Safety กับอีกอันนึงคือเป็นระบบไกซึ่งตัวนี้จะเป็น Double Action Only หรือว่า DAO นะครับ ก็คือยิง Double เท่านั้น ตัวของปืนตัวนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจด้วยนะ เพราะข้อมูลเท่าที่หามาเนี่ย เขาไม่ได้บอกเลยว่าวัสดุที่ใช้ผลิตตัว โครงล่างกับด้านบนเนี่ย มันทำด้วย stainless steel carbon steel หรือว่าเป็นอลูมิเนียมอลลอย แต่เท่าที่ดูเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยทั้งสไลด์ทั้ง frame นะครับ เดาว่าอย่างนั้นนะ หรืออย่างน้อยๆก็คือ frame เป็นอลลอยนะครับอลูมิเนียมอลลอยสไลด์เป็นสเตนเลสอะไรแบบนี้ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ซึ่ง CZ หรือว่า CZ เนี่ย เป็นบริษัทผลิตปืนของ Czech Republic นะครับ สาธารณรัฐเช็กนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของโซเวียตเมื่อก่อน ประมาณนี้นะครับ <coughs> โอเค ก่อนจะดูอะไรไปก่อนหน้ามากกว่านี้ก็ <coughs> ถอดแมกกาซีนออก แล้วก็ลองดึงเลื่อนปืนหรือว่าสไลด์นะครับ เพื่อดู ในรังเพลิงไม่มีกระสุนบรรจุอยู่ ลองดึงดูหลาย ๆ ครั้งนะครับ <coughs> ก็ปืนปลอดภัยแล้วนะครับ ปืนไม่สามารถทำการยิงใด ๆ ได้เมื่อแมกกาซีนไม่ถูกบรรจุอยู่ข้างในนะครับ ไกปืนก็จะเป็นลักษณะ ฟรีแบบนี้นะครับ คือกดได้นะครับ แต่ปืนไม่สามารถจะยิงได้เลย ตัวของ สไลด์ปืนนะครับ จะเป็นลักษณะเกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไม่มีศูนย์เล็งแบบที่นูนขึ้นมาจาก ผิวสไลด์ด้านบนเลยสักจุดเดียวไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะครับ แต่ปืนตัวนี้ใช้ ศูนย์เล็งแบบที่เป็นร่องนะครับ หรือเป็น groove แบบนี้ เป็นร่องนำสายตาไปบริเวณด้านหน้าทำให้เวลาเราเล็งเนี่ย ก็ใช้เจ้าร่องเนี่ยนะครับเป็น reference กับลำกล้องได้ เพราะว่าตัวแนวลำกล้องเนี่ยมันอยู่ชิดกับตัวสไลด์มากเลยนะครับทำให้ ปืนก็จะมีลักษณะเป็นคล้ายๆเป็น point and shoot อะคือ จับขึ้นมาแล้วลักษณะเหมือนเอานิ้วชี้ๆไปแล้วก็ ลั่นไกยิงนะครับ เป็นปืนขนาดเล็ก น้ำหนักของปืนนะครับ ก็ไม่ทราบอีกเพราะข้อมูลเท่าที่หามาก็ไม่มีนะครับ แต่เดาว่าน่าจะประมาณ 300 กว่ากรัมนะครับ น่าจะประมาณแต่กว่าเท่าไหร่หรือว่าจะถึง 400 กรัมไหมเนี่ย ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ด้านข้างสไลด์นะครับ มีชื่อ รุ่นนะครับ CZ 92 Cal 6.35 Browning หรือว่าขนาด .25 Automatic นะครับ Made in Czech Republic แล้วก็ด้านหลังมี checkering หรือว่าเป็นลายกันลื่นสำหรับจับดึงสไลด์นะครับ ลักษณะนี้ ส่วนด้านขวานะครับจะมี extractor หรือตัวเกี่ยวนะครับ เป็นขนาดเล็กซ่อนอยู่ พร้อมกับ serial number ที่ลำกล้องสไลด์แล้วก็เฟรม ปืนตัวนี้น่าจะเป็นระบบ recoil นะครับ ไม่ใช่แก้ไขเป็นระบบ blowback นะครับ เพราะว่าขนาด ของสไลด์เนี่ยค่อนข้างจะแคบแล้วก็เตี้ย ที่สำคัญคือลำกล้องเนี่ยเป็นแบบยึดอยู่กับที่นะครับ ไม่ถอยหลังไม่ขยับเคลื่อนตัวอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ลอง มันจะไม่มีการขยับลำกล้องอยู่กับที่ แต่ว่าใช้ recoil spring นะครับ ในตัว ที่ครอบลำกล้องหรือว่าด้านล่างเนี่ยเป็นตัวต้านสไลด์ไม่ให้ <coughs> ถอยหลังเร็วเกินไป แล้วก็ไม่ให้กลับเข้าที่เร็วจนเกินไปด้วยนะครับ สปริงมันจะคอยต้านไว้ ซึ่งก็เป็นปืน ระบบนะครับ blowback ที่ค่อนข้างที่จะ simple นะครับทำงานง่ายๆเลยคือใช้สปริงต้านแรง recoil เพราะว่ากระสุนขนาด 6.35 มม หรือว่า .25 Automatic ACP เนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะมีแรงดันในรังเพลิง หรือว่าแรง recoil เนี่ยไม่ได้เยอะหนักหน่วงมากเหมือนกับขนาดที่ใหญ่กว่านี้ ส่วนตัว grip ด้ามนะครับ ตัวนี้เป็น black polymer ก็คือใช้ วัสดุสังเคราะห์ที่เป็นคล้ายๆยางหรือพลาสติกเนี่ยหุ้มสองข้างของด้ามปืนนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน late version แล้ว ถ้าเป็น early version เนี่ย จะมี ด้ามที่ไม่มีร่องนิ้ว แล้วก็ตัวปลดแมกกาซีนที่เป็นแบบ ดันจากด้านล่างแบบนี้ คล้ายๆกับ HK P7 Series กับพวก Walther บางรุ่นนะครับ ดันด้านล่างเหมือนแต่ตัวนี้ใช้ Mag Release หรือปุ่มปลดแมกกาซีนอยู่ด้านข้างใต้ โก่งไกแบบนี้แล้วนะครับทำให้เราใช้งานก็คือกด ใช้นิ้วโป้งกดแบบนี้ได้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นลักษณะนี้ ตัวปืนเองเนี่ย เล็กนะครับ ค่อนข้างเล็กเลยอยู่ในมือก็ อยู่ในฝ่ามือได้เกือบหมดเลยนะครับ ปิดเกือบจะมิดเลยนะแบบนี้ ไกเองก็ค่อนข้างที่จะลึก เพราะว่าจำเป็นนะครับที่จะต้องมีไกลึก เพราะว่าเป็นปืนที่ <coughs> ขนาดเล็ก แล้วก็ ออกแบบมาเพื่อใช้เป็นปืน <coughs> พกซ่อนนะครับ มากกว่าจะเป็นปืนใช้งานหลัก แต่ก็ยังอันตรายอยู่นะ ใครบอกว่าปืนเล็กๆยิงคนไม่ตายไม่จริงนะครับ ถ้ายิงเข้าจุดสำคัญแล้วก็ วางตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ ตายได้เหมือนกันนะ ยิงก็คือปืนก็ไม่ใช่ของเล่นนะ มันเป็น บางคนอาจจะมองว่าเป็นของเล่นเป็น ลูกรักเป็นอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันก็เป็นอาวุธอย่างหนึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นใช้ปืนก็ต้องระมัดระวัง อันนี้แมกกาซีนไม่มีกระสุนนะครับ มีแค่ลิ้นแมกกาซีนที่เป็น โลหะสีเงินวาวนะครับ ในปืนไม่มีกระสุน นะครับ เหนี่ยวไกไม่ได้เมื่อไม่ใส่แมกกาซีน แต่ว่า เหนี่ยวไกได้ทันทีนะครับ เมื่อ ใส่แมกกาซีนเข้าไป ตรงนี้จะเป็นตัวที่แก้ไขออกมาจาก CZ 45 หรือว่าอะไรนะ ผมไม่แน่ใจนะ ซึ่งเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ มันจะมีปัญหาเรื่องfiring pin หรือว่าเข็มแทงชนวนเนี่ยแตกเปราะนะครับ เขาก็เลยแก้ไข ไม่สามารถจะเหนี่ยวไก เล่นได้นะครับ ถ้าไม่มีแมกกาซีน แล้วก็เมื่อเราใส่กระสุนเข้าไป หรือว่าแมกกาซีนเข้าไปแล้วเนี่ย ปืนก็สามารถที่จะเหนี่ยวไก แล้วก็ตัวค้อนนะครับจะยื่นออกมาด้านหลังรอเพื่อจะตีลงไปนะครับ จริงๆมันเป็นปืนที่มีค้อนนะมีนกนะครับ แต่ว่ามันง้างรอไม่ได้เท่านั้นเอง เพราะเขาออกแบบมา ให้มันมีโมเมนตัมหรือว่าแรงฟาดมากพอที่จะทำการจุดระเบิดกระสุนที่มีอยู่ในรังเพลิงออกไป เพื่อทำการยิงได้นะครับ แต่ถ้าเอาออกก็จะยิงไม่ได้เลยนะครับ ไกมันจะฟรี ใส่เข้าไปปุ๊บมันก็จะ ไกมันก็จะไม่ฟรีนะ มันจะทำงานทันทีนะครับ แล้วก็ตัวนกสับหรือว่าตัวไกก็จะทำงานไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เป็นกระสุน 8 นัด หรือว่า 7 นัดนะครับ ยาวทั้งหมดตั้งแต่ส่วนที่ยาวที่สุดด้านท้ายจนถึงด้านหน้าเนี่ยยาวอยู่ที่ 128 มม. หรือว่า 12.8 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ <coughs> ลำกล้องอยู่ที่ 2.5 นิ้วนะครับ ข้างใน 2.5 นิ้ว ก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> เป็น CZ 92 6.35 Browning หรือว่า .25 Automatic นะครับ สั้นเลยนะรีวิวนี้ไม่มีอะไร เพราะว่าปืนอันนี้ผมก็ไม่เคย จับเลยไม่เคยรู้ด้วยนะว่ามันมีอยู่นะครับ แต่ว่าเจ้าของเขาก็ ให้ยืมมาถ่ายรีวิวนะครับ ถ้าใครชอบก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในรีวิวของฝรั่งด้วยว่ายิงแล้วเป็นยังไง ผมเอง ไม่ได้ยิงให้ดูนะครับ ไม่ใช่ผู้ชำนาญด้านนั้น ก็ประมาณนี้นะครับ CZ 92 ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ HEBI RAIDEN out.